ร้อยอยากไวยพอดนี่ เออนี่แสดงแสดงกันรู้อย่างแรกกันดูเรื่องเลยดูไม่มาที่ เออกูก็แสดงมาถึงกันเห็นแต่พวกซ้ำเศร้านี่มันรวยลงมาแต่ไปอยากเออลงมาจากไปอยากเออ ถ้าจับเราได้เราจะเป็นเมียไอ้ตึนเป็นผัวกูโดดต่ำลงไป พุ่งลงไปในเมืองแดงลงในเมืองจ้าแดงก็ลงในเมืองทองแล้วเหมือนกันเออ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ลมพัดพุ่งขึ้นมาข้างบนลาว มันเรียกลาวลงมาแต่ปีอยากเอออยากกินมาเมืองทองนี้ต้องการต้องการให้คนเป็นพระราชาเราจะเป็นราชินีถ้ารากาฟีมาเป็นพระราชาเราเป็นราชินีเราจะรวยกันจังหูทองทั้งเมือง ลงมาตาปีลงมาตาปีกูโดดต่ำลงไปลาว มาลงไปครั้งที่สองเรียนวัดบ้าไม่ลืมหูลืมตา บ้าลืมหัวลืมตายเลย โอ้แสดงว่าแสดงว่าลงรองคนบาไป สระนี้เป็นสระที่ผลิตคนบา มนุษย์บาได้กับสระนี้ นามนี้เป็นนามอาถรรพ์ เออ นี่แสดงกันรู้ไหมว่าที่ เออ ระวังระวังคนร้องระวังคนร้องมีของอาถรรพ์ระวังคนร้องมีของอาถรรพ์กันรู้ไหมว่าที่กูไปนะกูไปนะ อ๋อ อยากอยู่รู้จองมึงเลยนะ เล่นหลงรู้อยากรู้ โทนกับ มันพูดแปลกนะ ไอ้อยากไม่พ้นใช่ แปลกเพื่อครับ เมื่อกี้มันพูดว่าระวังหนสอง มีของอาถรรพ์ ระวังหนสองมีของอาถรรพ์ดูเหมือนว่าคำพูดนี้เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนดูมันจะมีในปัญหาทั้งเจ็ดข้อที่ผมจดลอกมาจากตัวนางหินกีตาร์ที่วงวัด เรียกนะครับยังบันเรือเออข้อนี้มันมีจริงๆด้วยสอดคล้องต้องกันกับที่ยักษ์ไวยพจน์มันว่า ลงได้หนึ่งครั้งระวังหนสองมีของอาถรรพ์ ระวังหนสองมีของอาถรรพ์แสดงว่าสระนี้ถ้าลงไปครั้งที่สองทุกคนต้องเป็นบ้าหมด เออ มันตรงกับปัญหาเราเหรอครับครับ ถ้าพระนันจำเพื่อครับหนีไปสิ ไปให้มันไกลมัน พวกผู้หญิงนี้เป็นพูดผีปีศาจแน่นอนนะ ดึงปัญหาออกมาดูอยากดูได้ <coughs> ว่ามีไอ้วิ่งลองในสานีถึงสองหน บอกตนทองตั้งสองปีวันนี้ไปให้พลในชวนกันดนดุนไปหน้านอง เมื่อกลางวัน เมื่อกลางวัน ท่านผู้ชมที่รัก การกระทำของฟ้าชายในนิยายฉากนี้ มันสะท้อนผลไปถึงนางหินนะครับ การกระทำแบบนี้มันจะท้อนผลไปยังปัญหาข้อหนึ่งที่มีใจความว่าลงได้หนึ่งครั้งระวังหนสองมีของอาถรรพ์ ก็ลงเพียงครั้งเดียว ถ้าก็ลงอีกครั้งน่ากลัวจะบ้าจริงๆนั่นแหละ ไม่ต้องน่ากลัวมันบ้าแน่นอน แต่ก็ลงเพียงครั้งเดียวแสดงเขาเป็นฝ่ายชนะใช่ไหม เมื่อฟ้าชายชนะแล้ว เป็นการแก้ปัญหาไปในตัวโดยอัตโนมัติ ปัญหาข้อนั้นที่มีใจความว่าลงได้หนึ่งครั้งระวังหนสองมีของอาถรรพ์ลบเลือนลางจางไปแล้วจากนางหิน ปัญหาเจ็ดข้อ เหลือเพียงหกข้อ ราชบุรุษที่คอยดูแลเหตุการณ์ที่นางหินดีใจมาก ควบกับอาชาไปรายงานเจ้าเหนือหัวของมันในสายสินนครทันทีมันดีใจมันไปแล้ว เห็นไหมครับ ปัญหาและการแก้ปัญหาของเราไม่เหมือนใคร เจ็ดข้อเหลือเพียงหกข้อ หากเวลาเรามีพอปัญหาทั้งเจ็ดข้อเราจะแก้ให้ดูให้หมด รับรองว่าไม่ซ้ำไม่ซากไม่เหมือนใครสนใจทำความเข้าใจกับเจ็ดมหัศจรรย์ของเราต่อไปครับผม ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ลูกชายวรรณรายเดินทางไปสู่ขอ ขอเมียให้พี่ว่างั้น ราชินี คอยแล้วคอยเล่าเหมือนต้นข้าวคอยฝน ลูกที่ฉลาดหายไปหนึ่งคนเหมือนพระกร ขวาซ้ายขาดหายจากเรือนร่าง วันนี้นางจะปฏิบัติการยังไงทำความเข้าใจต่อไปครับผม จากระวางนางกษัตริย์รัดซี่กว่า จากระวังนางกษัตริย์รัดซี่กว่าว่ารอแต่วันอะไร ตอนลูกแม่ไปพัน ทางไกลมากลูกจากเมืองนี่ก็เรื่องสำคัญเมื่อไรวันจะกลับมา ห้ามานดอน ตุกคำยาไปนางว้าวแต่สะอึกสะอื่นชุดแจกพื้นจนละใน ลูกแม่ได้ไถ่ทอน สิ่งสำคัญวันนี้สวนวันนี้ต้องด่วนจรนะหนุ่ยนะ จากนครและตามมา นุชาไปน้องเจ็บกายได้ป่วย จะได้ช่วยเหลือ นี่ในวันนี้สวนลูกแม่ ครับมีอะไรเด้อครับเด่นแม่ ถึงรับสั่งงานมาเฝ้าเช้าตรู่เลย ก็เพราะเป็นห่วงน้องชายของเธอนั่นแหละ เป็นห่วงอะไรมันล่ะไอ้วันอะไร ก็ก็ไปตั้งหลายวันแล้วบอกแล้วว่ารีบไปรีบกลับ ไปขอแม่หนูกีตาร์ให้กับเธอ ไปขอเมียให้พี่ แต่ตอนนี้ไปตั้งหลายวัน บอกแล้วเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรให้กลับมาไปสู่ขอฝ่ายหญิงแฟนอื่นเมืองอื่นยังมีเยอะ แล้วทำไมที่น้องยังไม่กลับทำไมแม่เป็นห่วงนี่ แล้วจะทำไงครับ อยากให้เธอตามหาน้องไป ไปตามกลับด่วน ให้ไปเมื่อไหร่ครับเด่นแม่จะให้ไปวันนี้และเดี๋ยวนี้ แม่เป็นห่วงเขามากลูกก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นห่วงไอ้วันอะไรอ้าว ไม่เป็นห่วงวันอะไรเป็นห่วงใครอ่ะก็เป็นห่วงว่าหญิงกีตาร์เลยสิ แล้วเป็นห่วงอะไรเขาล่ะ คือว่าไอ้วันอะไรเนี่ยมันเป็นคนฉลาดฉลาดกว่าผมผมรู้ แต่ไปสู่ขอฟ้าหญิงกีตาร์ได้มาพากลับเมือง มาพักแรมระหว่างทาง บางทีมันจะปลุกปล้ำมันจะควัดเมียผมโถหยุด ทำไมลูกมองน้องในแง่ร้ายอย่างนี้อ่ะฮะ โอ้โห มองในแง่ลบกันอย่างนี้ได้เหรอ บุคคลอย่างวรรณรายไม่มีวันจะทำกรรมชั่วอย่างนั้นหรอกลูกอย่าไป มองน้องในแง่ลบสิ วรรณรายอ่ะก็เป็นคนดีที่สุด สุดของที่สุด ก็ไม่รู้อ่ะมันรอนี่ พอแล้วหยุด คนจะมองลูกลูกจะติดลบเองอ่ะพูดอย่างนี้ แบบนี้ที่คนก็ประณามว่าลูกโง่ แม่ด่ากูอีกแล้วไอ้เท่ง กูโง่จริงแม่เท่ง หันมาไอ้เท่งแล้วหันมาไอ้เท่งแล้ว <laughs> หันมาไอ้เท่งก็เป่าเอกแล้วเลยตอนเดียวกูโล ไอ้เท่งยกเม็ดยกเลื่อยแต่ปลาไส้ตันเหลาตัวเดียว แม่กูว่ากูโง่กูโง่จริงแม่เท่งไอ้ ใครว่าโง่หรอกว่าใช่ที่เคารพครับ ว่าใช่ฉลาดดีตาย ใครเรียกว่าใช่ว่ามัวคนนั้นแล้วตามไม่ถึงครับ เชื่อเท่งครับเจ้าควายชายที่อยู่เหมือนดารานั่งไทยครับ เอาไปกินขนมหนึ่งพันบาทอ่า ก็ไอ้ย่อนี่ ที่อร่อยมั่งตีปั้นมั่งจริงนั่งยกย่อว่าจะยาวได้ถึงถึงเป่า <laughs> ไอ้ยา น่าเห็นดูกว่าใจนี่นึกตีงนักหรอวะแต่ไม่น่าจะมาเป็นลูกกัดรัด เขาชมลูกว่าเก่งเขาชมลูกว่าหล่อ เหมือนดาราหนังไปให้สตังค์เขาตั้งพันบาท ทำไมลูกแม่เป็นอย่างนี้อ่ะ ปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะ แม่ด่ากูอีกแล้วไอ้เท่ง อันมาแล้วจะอันมาแล้วแต่พวกก็แล้วตัวเดียว ไอ้เท่งเมื่อใกล้เดือยไอ้พอบินนี่ ไอ้พอเชียวนี่ แต่งจุกมุกแร่เปลนนี่ ไม่ความมาเรือครับก็เดินแม่ด่ากูอีกว่าปัญญาอ่อนไอ้ ใครว่ากว่าใจที่ปัญญาอ่อนหรอกครับว่าใช่นี่เลยคนฉลาดลักษณะปนี้โอ้ หน้าภาคผู้ใบหูยานวันนี้คนฉลาดที่สุดเชื่อผมนะครับเจ้ากว่าใจที่อยู่ไกลกับมืดทุ่งชัยครับเอาไปแต่กางเกงสองพันบาทอ่า ช่องที่สามพันนะ <laughs> ไล่ทางแล้วแล้วว่าไอ้เตียงกันวันนี้ไอ้เตียงยกออกได้แล้ว เขายกย่องลูกก็ชมลูกทุกครั้งต้องจ่ายสตังค์ทุกทีเหรอเนี่ย ถ้าลูกเป็นประมุขของประเทศชาตินี้เพื่อนมายกย่องเยินยอลูกเอาเมืองก็แน่นอนแหละนะ ไปไม่รอดจริงๆอ่ะ เด็ดแม่ด่ากูอีกแล้วไอ้เท่งเออหันมาแล้วหันมาแล้วนะ <laughs> เออหันมาแต่กว่าว่า กันยกได้ยกได้ไปนี่กูยกกันเลือดแต่ปลาได้ทันเลยอะเหลือเลย ไม่ดีว่ามึงอะอย่าแม่มทุกทีบตัวว่าลุงไงที่ไอ้โดนุย อ๋อไม่กูไม่เลียนายกูไม่เฉลี่ยนาย สู้คนเฉลี่ยแข็ง ยันแม่มเลียคนหน้าแข็งนู้น แล้วมึงกันดิแล้วแล้วแล้วมึงกันทุกทีบเราแล้วไม่ว่าลุงมึงทุกทีบใจมันแล้วว่าลุงเออแล้วว่าลุงกูทุกทีบเรากูทุกทีบทุกวันแหละมึงกันได้แต่เบี้ยทุกวัน ใช่แล้วแล้วว่าลุงทุกทีบเราได้แล้วเพราะอะไรเพราะความฉลาดเกณฑ์เลย <laughs> ความฉลาดเออฉลาดเรือฉลาดเรือ ว่าลุงเจ้าเวว เคยจัดจัวถือวิชาซะมาแลกมาเปลี่ยน เออแต่ไม่บอกจากห้องวะ ไอ้เลยเอายังเลยเรื่องมัน กูก็นอนอยู่หน้าห้องนั่นแกดังเช้าในห้องกูก็รอโคก็ไปตั้งมากว่าใจครับไอ้ไรครับใครมาแลกมาเปลี่ยนถือวิชาซะมันเปลี่ยนไม่บอกเจ้าของ แกมาที่กูอ่ะนู่นนู่นเลยแต่นี่ มันเอาของมาเปลี่ยนไปอันนี้ไม่ใช่ของเรา อันนี้ไม่ใช่ของเราก็เราเล็กกว่านี้ ไอ้ร้อยไอ้เจียวมัน <laughs> รูดซิปกางเกงปั๊บไปกูเลยกูนี่กำกู รูดซิปไปมึงเลยก็เออ กูตายห้องกดด้วยรอไม่กายได้ จัดชัวตื้อวิชาซะพาของเอาเอาเข้ามาจะแล้วเอาของอันใหญ่มาให้วะก็เราเล็กกว่านี้อันนี้ตะกอมือวะ แล้วมึงว่าเพื่อ ว่ากว่าใจครับ ปันนี้แหละสัตว์นี้แต่ว่ารุงเนี่ยมันพองตัว ก้องนองอะไรไม่ใจก้องเคยนองอย่าเข้าใจพิษไอ้หนูนุ้ยมึงเถียงว่าป้างก็เตะเอาหน้าปากกู นั่งนอนดำอยู่เหมือนตุ้งต่อม โอ้ตุกทีบเออแต่ตุกทีบโย กูบอกความจริงนี่กว่าเจ้านี่บอกว่าดุงนึงในอากาศชื้นชื้นมันยืดตัวมันพองตัว ปนั้นทุกคนเลยว่าคนใจแกไม่เชื่อไอ้นุ้ยมึงเถียงกูปังกันแล้ว เรียกว่าอะไรเรียกว่าเรียกว่าที่ทุกที่มันเถียงกันอะไรแล้วเรียกว่าแกแต่แรงเป็นนิทาน บอกสั้นๆนี่ที่ทุกที่เรียกว่าแกอยากกินของหวานเนี่ย แกเทพอกแกเลยวันเถียงหนูนุ้ย ไปหาของหวานไม่กินสักทีที่เนี่ย กูก็ไม่รู้ไปไหนดีช่วยช่วยแล้วก็พลาดไปลังวัง แม่ข้ากลับเม็ดอย่างนุ่มหลอดจองหลอดจองเคี้ยวหลอดจองน้ำที่น้ำที่ทุเรียน กูซื้อมาให้ถึงถ้วย เออ พอมาตึงจงให้แกกินตายแกชัดตั้งถ้วยชัดตั้งคนกลิ้งเวลากู โอ้ชัดตัวนมนมหลอดจองเออแกมีเหตุผลไรแกว่าไอ้หนูนุ้ยไอ้เปรต นมอะไรหัวเลี่ยมไทยเลี่ยมไม่กูกินมันแทงก็หอยกูทะลุหมดวะ วัว แม่นกินนมหลอดจองแม่นกินนมหลอดจอง วิจารฉลาด ฉลาดเกินดิ ไอ้ตูริดไปห้องอยู่กับคนมาเนียเวทนาตุกตีบเปล่าเปล่านี่ถือนมหลอดจองไม่กินกันตุกตีบ สมควรหรือว่าว่าสมควรเล่หน้าแกมั่งแต่เล่มุกกันคนมุกลาดลาดพอนั้น ก็เรียกว่ามุกลิงมึงว่าใครไอ้เด้งว่านุ่ยครับจริงนุ่ยครับครับครับ ถูกรับอ่ะทำไมรับไม่ได้ <laughs> ลูกรีบไปรีบกลับนะ บอกกับน้องว่า ก็ไม่ให้ไม่เป็นไรฝ่ายหญิงในแฟนอื่นยังมีถมเถไปอ่ะครับเด่นแม่ ลูกจะเดินทางเดี๋ยวนี้โอเคเดินทางเลยลูก กุมาราราชนีลลีลา จากปราสาทนวรัตน์ประภัสสร ออกประตูบูรพาพากันย้อนบดแดดย้อนไปพบชายไกลลำธาร เอ้ยไกลลำธาร ท่านผู้ชมครับ ดินแดนแคว้นไพรในป่าลึก มีชายแก่ผิวดำ กับนางแพะตัวเมียตัวเล็กๆยืนกันอยู่ ที่ริมลำธารลำห้วย เบื้องหลังของฉากนี้มีอะไรซ่อนเร้นที่ควรเห็นควรรู้ทำความเข้าใจกับเจ็ดมหัศจรรย์ในฉากนี้ต่อครับผม ภาพคนแก่แลไงรู้ อ๋อดูไงแน่ ภาพคนแก่แลไงดูดูไงแน่กำลังแปรตัวเท่านิด กะเหมือนแก่ขิดสงสาร ยืนลูบหัวลูบหลังกันทั้งวัน ทำอาการเหมือนกับรัก เอานักจริง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับจับไม้ไกลๆมือมากุมถือแล้วเคียนตี ทำมาดูกับพี่สิง แพ้ดินรนทนไม่ไหวจะไปจริงแต่แกยิงตีเอา เมื่อเมาไม้พอตีเสร็จเช็ดน้ำตา ก้าวมาลุกแล้ว พอตีเสร็จเช็ดน้ำตาก็มาลูบประคองจูบลงที่คอ จนหาย แล้วพาไปอาบน้ำให้ตามสบาย อาบน้ำให้เปียกเปลือ มายืนตู้ใครกันนานั้นวันนี้สวน ด่วนมาพบแล้ว เท่งและนุ้ย ดูของแปลกเลย ฮะทำไมอ่ะ ทำไมอีตาคนนี้มันทำอย่างนี้ล่ะเท่ง ฮะ เข้าใจว่าไงอ่ะ ไม่ทราบกับของแปลก ตีแพะตีแพะกอดแพะจูบแพะ เออ ตีแพะเหมือนโกรธ เกลียดกันนักหนาพอตีแล้วพาลงไปในน้ำอาบน้ำเช็ดถูเรียบร้อย พาขึ้นมาเช็ดถู เช็ดเสร็จแล้วก็กอดจูบทำให้กับทำกับลูก แล้วเดี๋ยวก็ทำหน้าถ้ามึงถึงขึ้นมาจับไม้ตีแพะอีก ทำหมุนเวียนไปกลับมาอย่างนี้ทำหมายความว่าไงอ่ะ จะเข้าใจว่าไงอ่ะเท่ง เราครับ ผม ผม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 ทายเหตุการณ์ไม่ถูกครับ นุ้ยจะเข้าใจว่าไงอ่ะนุ้ยไม่ครับผมไม่เคยมีประสบการณ์ทางนี้ครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรครับ ผมว่าทางที่ดีห้ามกันดีวะ ห้ามกันจ้ะ ว่าคนแก่ๆดุนนี้นั้นก็วัดก็ว่าดีวะ นั่น มาทำบุญทำไรในวัดนี่เออ นี่ไปบริจาคมั่งนะดวงนั่งใจลุง อ่าเพื่อจะเอาไปร่วมกับทุนนะครับมูลนิธิ ตินจุรานนท์ ที่โรงพยาบาลห้าแยกกย ก็ตั้งไว้แล้ว ตั้งที่รับบริจาคไว้แล้ว นี่คือนี่เราจะมีรายรับรักษาได้เราไม่ หักหลบค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเรารวบรวมไปให้ มูลนิธิดินละจุรานนท์ พี่น้องครับใครต้องการจะรวม ทำผลประโยชน์เพื่อสังคมรวมกับเรา เชิญได้เลยนะครับ อันบาทดังหน้าหลวงนั่งดาลงนะครับ รวบรวมเงินนี้ไปให้พลเอกเปรมติณสูรานนท์ อันนี้พอพระของเรา คนบาทช่องบาทพี่น้องครับอย่าขี้จิตอย่าขี้เหนียวเป็นระเบียงบุญเป็นระเบียงบุญ ให้วัยรุ่นนำ ในชาติหน้า อันนั้นชาตินี้เราอยู่ไม่กี่วันแล้วนี่ แก่ <laughs> แล้วแก่แล้วแก่แล้วแก่เขาหลับวาแล้ว ดวงอาทิตย์กำลังจะหลับวา ทำบุญไว้ตาเป็นเสบียงบุญอ่า อันนี้ก็เหมือนกันแหละ นั่นนะได้บุญกับคนละบาทสองบาทลูกหลานเล็กๆเด็กๆ เอามาใส่บาทได้ นั่นนะครับเรียนอะไรไปให้พลเอกเปรมติณสูรานนท์ มูลนิธิของด่านอยู่ที่โรงพยาบาลห้าแยกกยครับ ไอ้แกนี่ก็เหมือนมัดดีแผลอยู่บนนี้บอกก็ไปทำบุญเนี่ยมั้งนั้น เอาเทศเวียมาใส่บาทมั้งนาดงนั่งตาลุงกัน ผมว่าตั้งแต่ดีห้ามกันนะครับ ห้ามว่าอย่าทำบุอาบแก่เร็ว หันข้าวัดมันจะกวาดวัดได้ปลาก็ยังดีว่า จะลองดูนะ ลองคุยดูเผื่อว่าดูเรื่องนะเท่งครับครับครับได้บุญครับได้บุญช่วยสัตว์อย่าชัดมันบอบช้ำอย่าเจ็บไปมากกว่านี้ครับ ในตอนนั้นวันนี้สวนดวนเข้ามา นึกเมตตาแผ่ตัวหน่อย ดูแลปล่อยมองสิ <coughs> ข้ามาไกลชายชราในผ้าที่ลุงมาตีแผ่ตัวเต่านิด แพ้มันพิษอะไรข้อเสียทีไม่อยาตี ลุงเออจะเป็นบาปอย่างนี้ ลุงครับลุง ลุงครับ
ใคร แกเป็นใคร มายุ่งเกี่ยวอะไร ไปเสียให้ไกลหากไม่อยากตายเร็ว
ทำไมเขาทำเสียงอย่างนี้กับเราอ่ะเท่ง ฮะ เออทำเสียงคำเมงคำเมง เสียงกองมาแล้วในทำ เสียงไม่ใช่คน เออ เราข้อรองว่าอย่าตีแพ้บาป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตข้อป่าหน้าพระอาม คนแก่เลยไว้แล้วแต่ก็ทำหน้าทำตาไม่น่าจะดูเลยฮันเลย ไม่รู้อะไรไอ้แกนี้ไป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 เราไปไหนก็ใส่ชิ้นไปหานอง วันอะไรไม่ใช่มาบ้าไอ้คนแก่นี้ที่ เออไม่ตีแผลไม่กอดแผลไม่จูบแผลไม่เหยียดแผลไอ้เจ๋ง แรงพลืนกูเครียด เราเตือนในความหวังดีทำหน้าพี่ใช่เรา ไปไปน้องไปไปหาน้องวันอะไรเราไปทำหน้าที่ของเรา
เอาไปก็ไป
ฟังคำเตือนเพื่อนรักประจักษ์จิต เขาไม่คิดจะขับเรา หรือแกเมาตานา ลีกทางอย่างไกลกับสายตา ไปพาราสายสิ้น มาตาพีติ้นสำคัญกันนานั้นวันอะไร
อะไรที่ อะไร